Suspense for Curiosity YouTube Hook Strong Call to Action เปลวไฟหุ ไทย กรุงเทพคืนนี้ฝนตกหนักเสียงฝีเท้าลึกลับตามติดทุกย่างก้าวและเอกสารปริศนาที่อาจเปลี่ยนชะตาภูมิภาคเอเชียอยู่ในมือเขา คุณคิดว่าแค่ซองจดหมายธรรมดาจะปลอดภัยหรือว่าความลับนี้กำลังรอให้ใครสักคนเข้ามาครอบครอง ถ้าคุณอยากรู้ว่าเรื่องราวนี้จะจบอย่างไร และต้องการฟังเรื่องราวปริศนาตื่นเต้นแบบนี้อีกอย่าลืมกด Subscribe และคอมเมนต์ไอเดียของคุณด้านล่างเราจะพาไปสู่ความลับต่อไป Hook Story Suspense ชายปริศนาซองจดหมายเงามืดในซอย 3 Strong Hook Variations Audience Engage 3 Variations ไต้หวันจุดร้อนที่คนทั้งโลกจับตามองแต่ใครจะคิดว่าเงาของความร้อนแรงนี้กำลังสะท้อนมาถึงกรุงเทพเมืองที่เต็มไปด้วยไฟนีออนและเสียงชีวิตที่ไม่เคยหยุดนิ่ง ค่ำคืนหนึ่งฝนโปรยลงบนถนนสุขุมวิทแสงไฟสะท้อนเป็นประกายราวกับกำลังบอกความลับบางอย่างที่ไม่มีใครอยากฟัง ชายหนุ่มชาวไทยผู้ทำงานด้านการค้าระหว่างประเทศนั่งจ้องหน้าจอโทรศัพท์ที่เต็มไปด้วยข่าวการเผชิญหน้าของกองทัพในช่องแคบไต้หวันดวงตาเขาสั่นไหวไม่ใช่เพราะกลัวสงครามแต่เพราะมีเอกสารบางอย่างที่เขาแอบเก็บไว้เอกสารที่เชื่อมโยงไทยกับเงามืดของภูมิภาค เสียงจักรยานยนต์ดังผ่านไปทิ้งกลิ่นควันจางๆไว้ในอากาศเหมือนจะบอกว่าเวลานั้นเดินเร็วกว่าที่คิด เขาเงยหน้ามองไปที่ป้ายไฟร้านอาหารริมทางผู้คนยังคงกินก๋วยเตี๋ยวต้มยำอย่างไม่รู้ร้อนรู้หนาวขณะที่หัวใจเขาเหมือนถูกบีบรัดอยู่ทุกขณะ สิ่งที่เขาซ่อนไว้ไม่ใช่เพียงตัวเลขหรือสัญญาแต่มันคือเส้นเชื่อมระหว่างประเทศไทยไต้หวันและประเทศที่ไม่มีใครกล้าเอ่ยนามในที่สาธารณะ ทุกครั้งที่เขาได้ยินคำว่าจุดร้อนเขาจะนึกถึงไม่ใช่เพียงสงครามที่อยู่ไกลแต่ไฟที่พร้อมจะลามเข้ามาในบ้านของตัวเอง เขาก้าวเดินไปในซอยแคบๆที่เต็มไปด้วยเสียงหมาเห่าและกลิ่นอาหารริมถนนมือกำเอกสารแน่นจนกระดาษยับยุยี่ความลับที่เขาถืออยู่เหมือนระเบิดเวลาที่ใกล้จะหมดเขต ทันใดนั้นโทรศัพท์สั่นขึ้นอีกครั้งข้อความสั้นเพียงประโยคเดียวปรากฏบนหน้าจอ ห้ามส่งต่อข้อมูลนี้ไม่งั้นเธอจะไม่มีวันได้กลับบ้าน เขายืนนิ่งใจเต้นแรงเหมือนจะทะลุอกเสียงฝนตกหนักลงเรื่อยๆคล้ายกำลังกลบเสียงลมหายใจของเขา ภาพในหัวคือครอบครัวที่บ้านที่เชียงใหม่แม่ที่ยังคงรอเขากลับไปกินข้าวกับครอบครัวอย่างเรียบง่ายแต่ระหว่างเขากับบ้านเกิดตอนนี้มีเงามืดที่ใหญ่เกินกว่าที่จะข้ามผ่านได้ เขาหันไปมองรอบๆซอยเงียบสงัดมีเพียงไฟสลัวและเงาของชายคนหนึ่งที่ยืนอยู่ปลายซอยดวงตาของเขาจับจ้องมาเหมือนรู้ความลับทุกอย่างที่เขาซ่อนอยู่ เสียงฝนยังคงกระหน่ำลงมาแต่หัวใจของเขากำลังถามตัวเองว่า เขาจะเลือกหนีไปพร้อมเอกสารนี้หรือจะเผชิญหน้ากับเงาลึกลับที่ยืนรออยู่ปลายซอย สายตาของชายคนนั้นไม่กระพริบเงาร่างสูงใหญ่สะท้อนกับแสงไฟถนนที่กระพริบติดๆดับๆเหมือนเตือนว่าทุกก้าวที่เขาจะเดินไปคือเส้นทางที่ไม่อาจย้อนกลับ ฝนซัดแรงขึ้นน้ำเจิ่งนองจนรองเท้าเปียกชุ่มเสียงน้ำสาดกระทบหลังคาสังกะสีดังรัวเหมือนกลองรบในความมืด มือที่กำโทรศัพท์สั่นน้อยๆแต่สิ่งที่ทำให้เขากลัวไม่ใช่ข้อความข่มขู่หากเป็นความรู้สึกว่าเขาไม่ได้อยู่คนเดียวในความลับนี้ เงาปลายซอยเริ่มก้าวเข้ามาใกล้ทีละก้าวเสียงรองเท้ากระทบน้ำแฉะๆดังสอดประสานกับเสียงฟ้าผ่าในระยะไกล เขาหลับตาชั่วขณะสูดลมหายใจลึกความทรงจำผุดขึ้นมาภาพลานวัดเชียงใหม่ที่เต็มไปด้วยโคมยี่เป็นส่องสว่างในคืนเดือนเพ็ญแสงแห่งบ้านเกิดที่เคยให้ความอบอุ่นแต่ตอนนี้กลับกลายเป็นเพียงภาพในหัวที่ไกลเกินเอื้อม ชายปริศนามาหยุดห่างออกไปไม่กี่ก้าวเงาดำบดบังทางออกทั้งหมด เสียงเข้มดังขึ้นแผ่วเบาแต่ชัดเจนเหนือสายฝน สิ่งที่อยู่ในมือเธอ มันไม่ใช่ของเธออีกต่อไป หัวใจเขาหยุดเต้นวูบร่างกายแข็งทื่อเอกสารในมือเหมือนหนักขึ้นกว่าที่เคยเป็น เขาเผลอหันหลังกลับเห็นเพียงซอยมืดที่ทอดยาวเหมือนไม่มีที่สิ้นสุดราวกับว่าทุกเส้นทางในกรุงเทพคืนนี้ถูกบีบให้เหลือเพียงทางเดียว และทางนั้นคือทางที่พาเขาไปสู่ความจริงที่เขายังไม่กล้าเผชิญ เสียงฝนกลายเป็นม่านหนาทึบที่ปิดกั้นโลกภายนอกเขายืนหายใจที่ใจเต้นรัวเหมือนกำลังถูกขังอยู่ในกรงมืดที่มีเพียงทางเดียวให้ก้าวต่อ มือของชายปริศนาเอื้อมออกมาอย่างช้าๆนิ้วเรียวยาวนั้นเหมือนกรงเล็บที่พร้อมจะกระชากทุกความลับออกไปในพริบตาเดียว เขาถอยหลังหนึ่งก้าวน้ำในซอยกระเซ็นเปื้อนกางเกงแต่สายตายังจับจ้องเงาดำนั้นไม่วางความรู้สึกบอกเขาว่าหากยกเอกสารส่งให้ตอนนี้เขาอาจจะรอดแต่ความจริงทั้งหมดจะหายไปตลอดกาล สายฟ้าฟาดลงมาแวบหนึ่งส่องให้เห็นใบหน้าครึ่งหนึ่งของชายปริศนาดวงตาคมกริบราวกับนักล่าและที่หน้าอกเสื้อมีสัญลักษณ์เล็กๆที่เขาจำได้ทันทีมันไม่ใช่สัญลักษณ์ของไทยไม่ใช่ของไต้หวันแต่คือของประเทศที่คนไทยส่วนใหญ่รู้จักเพียงผ่านข่าวลือ เขากัดฟันแน่นความทรงจำเรื่องการประชุมลับๆที่เขาเคยแอบเข้าไปเกี่ยวข้องผุดขึ้นมาในหัวบทสนทนาในห้องประชุมที่เต็มไปด้วยภาษาแปลกหูเสียงหัวเราะเย็นชาและคำเตือนที่ฝังอยู่จนถึงตอนนี้ ถ้าไฟจุดที่ไต้หวันไทยจะไม่รอดเงาไฟนั้น ชายปริศนาก้าวเข้ามาอีกก้าวจนระยะห่างแทบจะหายไปหยดฝนเกาะบนใบหน้าของเขาแววตาคมกริบส่องทะลุเหมือนจะเจาะเข้าไปในใจ เลือกซะเสียงนั้นกดต่ำจนแทบกลืนหายไปกับเสียงฝนระหว่างบ้านที่เชียงใหม่หรือความลับที่ทำให้คนทั้งภูมิภาคสั่นสะเทือน หัวใจเขาเต้นแรงความทรงจำบ้านเกิดผุดขึ้นมาซ้อนกับเสียงขู่เส้นเลือดที่ขมับเต้นตุบๆมือที่กำเอกสารสั่นไม่หยุดและในวินาทีนั้นเองเสียงฝีเท้าของใครบางคนดังมาจากด้านหลังในความมืด เขาหันขวับกลับไปทันทีดวงตาพยายามมองฝ่าความมืดและม่านฝนที่บดบังทุกอย่างเสียงฝีเท้าใกล้เข้ามาเรื่อยๆชัดเจนขึ้นทุกก้าวคล้ายกับจังหวะกลองที่เร่งเร้าให้หัวใจเต้นแรงจนแทบระเบิด เงาร่างอีกคนปรากฏขึ้นจากท้ายซอยตัวเปียกปอนเหมือนเพิ่งวิ่งฝ่าฝนมามือถือร่มไม้ไผ่สีเข้มที่ไม่เข้ากับบรรยากาศกลางเมืองกรุงเทพเลยแม้แต่น้อย ชายปริศนาที่อยู่ตรงหน้าเขาชะงักหันไปมองผู้มาใหม่ดวงตาที่คมดุดันกลับแฝงความระแวดระวัง เสียงผู้มาใหม่ดังขึ้นแผ่วๆแต่มั่นคง อย่าแตะต้องเขาเอกสารนั้นยังไม่ถึงเวลา เขายืนนิ่งตัวสั่นงันงกความงุนงงถาโถมเข้ามาเหมือนคลื่นซัดดวงตาสลับมองทั้งสองคนที่ยืนเผชิญหน้ากันกลางสายฝน ไฟถนนกระพริบอีกครั้งเผยให้เห็นใบหน้าของผู้มาใหม่หญิงสาวผมยาวดวงตาแข็งกร้าวแต่เต็มไปด้วยร่องรอยความเหนื่อยล้าเสื้อคลุมบางที่เธอสวมมีตราสัญลักษณ์เล็กๆคล้ายกับรูปดอกบัว ชายปริศนาขมวดคิ้วเสียงหัวเราะเบาๆหลุดออกมา องค์กรเธอคิดว่าจะปกป้องเขาได้จริงหรือ หญิงสาวก้าวเข้ามาข้างเขามือแตะเบาๆที่แขนของเขาเหมือนส่งสัญญาณให้เขาใจเย็นลง เธอกระซิบเบาๆใกล้หูอย่าปล่อยเอกสารนี้ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น หัวใจเขาเต้นแรงยิ่งกว่าเดิมความสับสนกัดกินในอกชั่ววูบเดียวเขาไม่รู้แล้วว่าใครคือศัตรูใครคือมิตรและเหตุใดเอกสารในมือถึงทำให้สองเงามืดพร้อมจะเสี่ยงชีวิตเพื่อมัน เสียงฟ้าผ่าดังกึกก้องไปทั่วกรุงเทพฝนยิ่งกระหน่ำหนักขึ้นจังหวะนั้นเองชายปริศนาก็ล้วงมือเข้าไปในเสื้อคลุม เงาสายฟ้าฟ้าสว่างวาบทั่วซอยทำให้ทุกการเคลื่อนไหวชัดเจนขึ้นเพียงเสี้ยววินาทีเขาเห็นมือของชายปริศนาล้วงเข้าไปในเสื้อคลุมความเงียบแผ่คลุมรอบตัวก่อนที่เสียงฝนจะกลับมากระหน่ำเหมือนกลองรัว หญิงสาวที่ยืนข้างเขาขยับตัวเล็กน้อยมือซ้ายกำร่มไม้ไผ่แน่นแต่แววตากลับนิ่งสงบอย่างประหลาดคล้ายกับคนที่เคยผ่านความเป็นความตายมาแล้วนับครั้งไม่ถ้วน เขาเองตัวแข็งที่เหงื่อไหลผสมกับฝนจนไม่รู้ว่าอะไรคือความกลัวอะไรคือความหนาวเอกสารในมือหนักจนแทบจะทำให้แขนชาแต่เขายังกำมันไว้เหมือนเป็นสิ่งเดียวที่ยังยึดโยงกับความจริง ชายปริศนาชักมือออกมาสิ่งที่อยู่ในมือไม่ใช่อาวุธแต่เป็นซองจดหมายเล็กๆสีซีดที่มีตราประทับเป็นอักษรจีนโบราณ ดวงตาเขาเบิกกว้างทันทีความรู้สึกเหมือนโลกทั้งใบหมุนช้าลงหญิงสาวที่อยู่ข้างเขากัดริมฝีปากแน่นแววตาแสดงความตกใจเป็นครั้งแรก เสียงทุ้มต่ำดังขึ้นท่ามกลางเสียงฝนนี่คือสิ่งที่เธอควรกลัวไม่ใช่ฉัน ชายปริศนายื่นซองจดหมายขึ้นเหนือแสงไฟสลัวสายตาของเขาจับจ้องไปที่เอกสารในมือของเขารอยยิ้มบางๆปรากฏบนใบหน้าเหมือนคนที่รู้คำตอบของเกมทั้งหมดแล้ว หญิงสาวกระซิบเร่งเร้าอย่ามองมันอย่ารับมันไว้ แต่หัวใจของเขากลับสั่นไหวเสี้ยววินาทีนั้นเขารู้สึกได้ว่าซองจดหมายนั้นอาจเป็นกุญแจที่ไขปริศนาของทุกอย่างทั้งไต้หวันทั้งประเทศไทยและเงามืดที่เชื่อมโยงประเทศที่ไม่มีใครกล้าเอ่ยนาม เสียงฝีเท้าหนักอีกชุดหนึ่งดังขึ้นจากปากซอยด้านนอกคราวนี้ไม่ใช่แค่หนึ่งหรือสองแต่เป็นหลายคนกำลังวิ่งฝ่าฝนเข้ามาใกล้เรื่อยๆเสียงฝีเท้าที่หนักและสม่ำเสมอทำให้หัวใจเขากระตุกกุกเหมือนถูกบังคับให้เร่งเต้นตามจังหวะก้าวเหล่านั้นแสงไฟหน้ารถมอเตอร์ไซค์หลายคันพุ่งเข้ามาในซอยทีละดวงเสียงเครื่องยนต์แผดดังแข่งกับเสียงฝน ชายปริศนาที่ถือซองจดหมายเหลือบตาไปทางแสงไฟรอยยิ้มมุมปากกลับกว้างขึ้นเหมือนกำลังรอคอยการมาถึงของกองกำลังนี้อยู่แล้ว หญิงสาวที่ยืนข้างเขาขยับเข้ามาใกล้อีกนิดเสียงกระซิบสั่นพร่าทั้งจากความรีบร้อนและความกดดัน ถ้าอยู่ตรงนี้ต่อพวกเขาจะไม่ปล่อยเราไปแน่ต้องตัดสินใจเดี๋ยวนี้ เขามองไปรอบๆซอยน้ำฝนจึงนองสะท้อนแสงไฟที่สาดส่องเข้ามาทางหนีดูเหมือนถูกบีบให้เหลือแค่ปลายซอยลึกสุดที่มืดมิดไม่มีใครรู้ว่ามีอะไรซ่อนอยู่ เสียงเครื่องยนต์หยุดกึกพร้อมกันรถมอเตอร์ไซค์หลายคันจอดเรียงเป็นแนวปิดปากซอยไว้เงาร่างผู้ชายหลายคนก้าวลงมาอย่างพร้อมเพรียงร่มสีดำกางขึ้นทีละคันบดบังใบหน้าและแววตาของพวกเขา ชายปริศนายกซองจดหมายขึ้นสูงกว่าเดิมพูดเสียงเข้มแต่ชัดเจน ใครได้สิ่งนี้ไปเกมก็จบ หัวใจเขาแทบหยุดเต้นหญิงสาวกำแขนเขาแน่นสายตาจับจ้องซองจดหมายนั้นเหมือนมันเป็นดั่งระเบิดที่พร้อมจุดชนวนได้ทุกเมื่อ สายฟ้าฟาดอีกครั้งเสียงดังสะเทือนจนพื้นสั่นร่างทั้งหมดหยุดนิ่งเสี้ยววินาทีเขาสัมผัสได้ถึงแรงกดดันที่โอบล้อมรอบตัวหนักหน่วงจนแทบหายใจไม่ออก แล้วจู่ๆชายปริศนาก็โยนซองจดหมายนั้นขึ้นกลางอากาศท่ามกลางสายฝนที่โปรยกระหน่ำซองจดหมายลอยอยู่กลางอากาศใบฝนตกกระทบมันเป็นจังหวะเหมือนกลองรัวทุกสายตาจับจ้องไปที่มันราวกับเวลาหยุดชั่วขณะ เขาแทบขยับตัวไม่ออกมือยังคงกำเอกสารแน่นสายตาจับคู่กับซองที่กำลังร่วงลงมาหัวใจเต้นแรงเหมือนกำลังแข่งกับฟ้าผ่า หญิงสาวขยับเข้ามาใกล้กระซิบเบาๆจับมัน ก่อนที่พวกเขาจะเอาไป เขากลืนน้ำลายฝีเท้าของกองกำลังที่รออยู่ค่อยๆเคลื่อนเข้ามาใกล้เสียงฝนกระทบพื้นดังรัวทวีความตึงเครียดขึ้นอีกเท่าตัว ซองจดหมายใกล้ถึงพื้นมือของเขาเหยียดออกไปอย่างช้าๆเหงื่อผสมฝนไหลลงแก้มเขารู้สึกได้ถึงแรงดึงดูดบางอย่างไม่ใช่แค่แรงโน้มถ่วงแต่เหมือนชะตากำลังดึงให้เขาตัดสินใจ ทันใดนั้นชายปริศนาก้าวเข้ามาขวางเสียงทุ้มสั่งออกมาอย่างเย็นชา ถ้าจับมัน เธอจะไม่มีวันปลอดภัยอีก หัวใจเขาสั่นโครมรู้ทั้งรู้ว่าไม่สามารถถอยหลังได้อีกต่อไปแต่สายตาที่มองมาของหญิงสาวเต็มไปด้วยความหวังและความกดดันพร้อมกัน ซองจดหมายตกลงถึงพื้นพอดีมือเขาคว้าไว้ทันทีรู้สึกถึงความเย็นและน้ำหนักของมันทั้งที่เป็นเพียงกระดาษแต่กลับเต็มไปด้วยความลับที่สามารถเปลี่ยนเกมทั้งภูมิภาค ฝีเท้าของผู้มาใหม่เข้ามาใกล้เขายืนตะลึงแต่หัวใจเต้นรัวกว่าเดิมรู้สึกเหมือนทุกวินาทีต่อจากนี้จะเป็นเสี้ยววินาทีที่กำหนดชีวิตของเขาและทุกคนรอบตัว เสียงสายฝนยังคงกระหน่ำเสียงฟ้าผ่าดังก้องกลางซอยมืดกลิ่นควันจากถนนและความชื้นผสมกันเป็นบรรยากาศที่ทั้งน่ากลัวและดึงดูด แล้วจู่ๆมือของเขาก็ถูกดึงจากด้านหลังแรงๆร่างของเขาสะดุ้งถอยไปข้างหน้าอย่างแรงซองจดหมายเกือบหลุดมือแต่เขายังคว้าไว้ด้วยมือที่ดึงเขามาเป็นมือแข็งแรงมือหนึ่งของหญิงสาวหรือไม่เขาไม่แน่ใจแต่แรงดึงนั้นชัดเจนว่าเพื่อปกป้อง ชายปริศนาที่ยืนตรงหน้าเลิกคิ้วเหมือนคาดไม่ถึงการแทรกแซงเขาก้าวเข้ามาอีกก้าวเสียงฝนกระแทกพื้นดังทวีความกดดัน เขาหันไปมองซอยด้านหลังเห็นเพียงร่างชายหญิงที่ยืนล้อมรอบเขาไม่รู้ว่ามีกี่คนแต่บรรยากาศเต็มไปด้วยแรงกดดันราวกับทุกก้าวของเขาจะต้องแลกด้วยชีวิต หญิงสาวกระซิบแผ่ว ต้องวิ่งตอนนี้เท่านั้น ฝนที่กระหน่ำเหมือนฉีกฟ้าออกเป็นสองทางเขายกซองจดหมายแน่นก้าวขาออกไปในซอยแคบที่มืดสนิทเสียงฝีเท้าไล่ตามมาใกล้ๆแต่ความมืดช่วยพรางตัวเขาได้เล็กน้อย ไฟนีออนจากร้านค้าเล็กๆสาดแสงจางๆเป็นทางนำทางในความมืดแต่อุปสรรคอยู่ตรงหน้าอีกหลายก้าวทุกซอกซอยและประตูรั้วกลายเป็นจุดซ่อนที่อาจมีศัตรูซ่อนอยู่ เขารู้สึกถึงแรงสั่นสะเทือนที่ซองจดหมายสายตาที่จับจ้องเอกสารนี้เหมือนมีชีวิตมันไม่ใช่เพียงกระดาษแต่คือกุญแจสู่เงื่อนงำที่เกี่ยวพันไทยไต้หวันและประเทศลึกลับที่ใครก็ไม่กล้าพูดชื่อ ฝีเท้าที่ไล่ตามใกล้ขึ้นเรื่อยๆเขาสูดลมหายใจลึกหัวใจเต้นแรงแต่ความคิดหนึ่งเกิดขึ้นในใจเขาต้องตัดสินใจว่าจะพาเอกสารไปที่ไหนหรือจะปล่อยให้ทุกอย่างจบลงที่นี่ เสียงฝีเท้าสุดท้ายกระทบพื้นใกล้จนแทบได้ยินหัวใจของคนตาม แล้วประตูเหล็กเก่าๆที่ซอยลึกปรากฏขึ้นราวกับเป็นทางออกเดียวที่เหลืออยู่ เขาเหลือบตามองประตูเหล็กเก่าๆน้ำฝนไหลผ่านรอยสนิมเป็นทางยาวเหมือนลวดลายชะตากรรมเสียงลมหายใจของเขาผสมกับเสียงฝนจนแทบแยกไม่ออก หญิงสาวชี้ไปที่ประตูด้วยมือเปียกๆข้างในเราต้องเข้าไปข้างในเท่านั้น เขาพยักหน้ามือกำซองจดหมายแน่นเหมือนยึดไว้ด้วยชีวิตก้าวเท้าเข้าไปใกล้ประตูแต่ละก้าวทำให้เสียงฝีเท้าที่ไล่ตามยิ่งดังก้องสะท้อนกับกำแพงปูน ทันใดนั้นชายปริศนาก้าวเข้ามาขวางอีกครั้งดวงตาเย็นชาที่ส่องมาทำให้เขาหยุดชะงักหญิงสาวก้าวเข้ามาขวางอีกด้านมือหนึ่งยังกำแขนเขาแน่น ไม่มีทางหนีอีกแล้วเสียงชายปริศนากระซิบเบาๆแต่ชัดเจนซองจดหมายนี้จะเปิดเผยความลับทั้งหมดไม่ว่าคุณจะพร้อมหรือไม่ ฝนโปรยหนักขึ้นกว่าเดิมราวกับฟ้าผ่ากำลังมาล้างทุกสิ่งให้เริ่มต้นใหม่แต่สายตาของเขาจับจ้องเอกสารในมือเหมือนมันกำลังเรียกให้เขาทำบางสิ่งที่เกินกว่าความเข้าใจ เขารู้สึกถึงแรงกดดันในซองจดหมายสายตาที่ไม่อาจหลบได้จากชายปริศนาและเสียงฝีเท้าที่ไล่ตามมาหลังซอยเหมือนทุกเสี้ยววินาทีจะเป็นครั้งสุดท้าย หญิงสาวกระซิบอีกครั้งแววตาเธอเต็มไปด้วยความหวังและความกลัว ครั้งเดียวถ้าเข้าไปเราอาจได้คำตอบทั้งหมด เขาได้แต่กัดฟันแน่นสติเต็มไปด้วยคำถามว่าเมื่อเปิดประตูนี้ทุกอย่างจะเปลี่ยนไปอย่างไร มือของเขายื่นไปแตะประตูเหล็กเย็นเฉียบและหนักหน่วงเหมือนโลกทั้งใบรออยู่ข้างใน เขาสูดลมหายใจลึกมือเหงื่อชื้นกำประตูเหล็กแน่นจนกระดาษในซองจดหมายสั่นไหวเสียงฝนกระแทกหลังคาและพื้นถนนรอบๆทำให้ทุกการเคลื่อนไหวเหมือนถูกขยายไปล้านเท่า หญิงสาวยืนข้างๆเขาแววตาเต็มไปด้วยความตั้งใจและความกลัวผมเปียกชุ่มฝนยึดเกาะใบหน้าเหมือนหมอกในยามเช้า ชายปริศนายืนตรงหน้าดวงตายังคงจับจ้องเขาไม่กระพริบริมฝีปากขยับเป็นคำพูดที่แทบกลืนไปกับเสียงฝน ทุกอย่างขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของเธอเพียงครั้งเดียว หัวใจเขาเต้นแรงจนแทบทะลุอกเสียงฝีเท้าที่ไล่ตามหลังยังคงดังอยู่ไม่ไกลแต่อุปสรรคและทางออกเดียวอยู่ตรงหน้า เขายกซองจดหมายขึ้นแนบอกเหมือนรับรู้ได้ว่ามันคือทั้งความลับและคำตอบของทุกคำถามที่ซ่อนอยู่ มือเย็นของเขาแตะประตูเหล็กอีกครั้งเสียงสนิมดังกรอบกรอบขณะที่เขาผลักประตูเปิดช้าๆน้ำฝนไหลเข้ามาเล็กน้อยแต่แสงสลัวจากด้านในซอยทำให้เขาเห็นทางเดินคับแคบที่ทอดยาวเข้าไปในความมืด หญิงสาวกระซิบเบาๆเราต้องเข้าไปทุกอย่างอยู่ข้างใน เขาก้าวเข้าไปด้วยความระมัดระวังซองจดหมายยังคงแนบแน่นในมือแต่สายตาของเขากวาดไปทั่วภายในทางเดินมองเห็นเงาลางๆของวัตถุและเสียงสะท้อนของน้ำหยด ทันใดนั้นประตูด้านหลังดังปิดแรงเสียงโลหะกระแทกกับพื้นดังก้องในซอยความมืดที่อยู่รอบตัวเขาเหมือนย่ำเข้ามาใกล้กว่าที่เคย เขาหยุดหายใจชั่วขณะเสียงฝีเท้าและเสียงหัวใจตัวเองผสมเป็นจังหวะเดียวกันทุกวินาทีเต็มไปด้วยความตึงเครียดและความไม่แน่นอน แล้วจากความมืดปรากฏแสงจางๆของหน้าจอคอมพิวเตอร์เก่าๆที่วางอยู่มุมทางเดินเผยให้เห็นข้อความบางอย่างที่ทำให้เขาหยุดชะงักดวงตาเบิกกว้างทันที ข้อความบนหน้าจอคอมพิวเตอร์ส่องแสงจางๆในความมืดตัวอักษรสีเขียวสะท้อนกับหยดน้ำฝนราวกับมีชีวิตพวกมันเรียงกันเป็นประโยคสั้นๆแต่เต็มไปด้วยความหมายลึกลับ ทุกสิ่งที่คุณถืออยู่คือจุดเริ่มต้นของสิ่งที่จะเปลี่ยนภูมิภาคนี้ หัวใจเขาเต้นแรงเสียงฝีเท้าที่เคยไล่ตามอยู่ด้านหลังเหมือนหยุดชั่วขณะสติของเขาเริ่มทำงานเต็มที่ทั้งความกลัวและความตื่นเต้นผสมกันจนแทบจะระเบิด หญิงสาวข้างๆชี้ไปที่ซองจดหมาย นี่ไม่ใช่แค่เอกสารมันคือกุญแจถ้าเราทำถูกเราอาจหยุดสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้น เขามองไปที่หน้าจอคอมพิวเตอร์รู้สึกได้ถึงแรงดึงบางอย่างที่มาจากซองจดหมายและข้อความนั้นพร้อมกันทั้งสองสิ่งเหมือนมีชีวิตและพูดกับเขาโดยตรง เสียงฝีเท้าข้างหลังดังใกล้ขึ้นอีกครั้งแต่คราวนี้เขาไม่ได้รู้สึกหวาดกลัวเท่ากับความตึงเครียดที่บีบรัดหัวใจเขารู้ว่าต้องตัดสินใจทันทีไม่ว่าจะเป็นหนีหรือเปิดเผยความลับทั้งหมด มือของเขาสั่นขณะจับซองจดหมายแน่นดวงตาเหลือบไปมองหญิงสาวที่ส่งสัญญาณให้เขาก้าวไปข้างหน้า เขายกซองจดหมายขึ้นเหนือหัวแล้วผลักประตูเล็กๆข้างคอมพิวเตอร์เข้าไป แสงจากหน้าจอส่องสว่างเต็มพื้นที่ทางเดินเผยให้เห็นโต๊ะไม้เก่าๆเอกสารกระจายเต็มไปหมดและแผนที่ภูมิภาคที่มีจุดแดงกระจายอยู่หลายจุด เขาหยุดชะงักหัวใจเต้นแรงกว่าทุกครั้งก่อนหน้าเพราะทันใดนั้นเสียงเครื่องจักรบางอย่างเริ่มทำงานเบาๆจากมุมหนึ่งของห้อง และในแสงสลัวนั้นเส้นสายของแผนที่เริ่มส่องสว่างเป็นสีแดง แสงสีแดงจากแผนที่สะท้อนบนใบหน้าของเขาและหญิงสาวทำให้ทุกอย่างราวกับหยุดชั่วขณะความตึงเครียดที่สะสมมาตลอดคืนค่อยๆคลายลงช้าๆแต่ก็ยังเหลือร่องรอยของความกังวลอยู่ในสายตา ชายปริศนาที่เคยยืนขวางอยู่ตรงหน้าถอนตัวกลับไปช้าๆราวกับยอมรับการตัดสินใจของเขาเขาไม่แน่ใจว่าทำไมแต่สัมผัสได้ถึงความเปลี่ยนแปลงบางอย่างในบรรยากาศ หญิงสาวข้างๆยิ้มบางๆมือของเขายังกำซองจดหมายแน่นแต่คราวนี้ไม่ใช่ความกลัวแต่เป็นความรับรู้ถึงความสำคัญและความรับผิดชอบ เสียงฝนค่อยๆเบาลงความชื้นในอากาศเริ่มจางหยดน้ำบนพื้นสะท้อนแสงไฟนีออนจากด้านนอกเป็นประกายราวกับบอกว่าโลกยังคงหมุนต่อไปแม้จะผ่านคืนที่เต็มไปด้วยความลับและความตึงเครียด เขาก้าวออกมาจากประตูทางเดินสายตาจับจ้องซองจดหมายแน่นแต่หัวใจเริ่มสงบลงบ้างแล้วการเผชิญหน้าทั้งคืนทำให้เขาเข้าใจว่าบางครั้งความกล้าหาญไม่ได้หมายถึงการวิ่งหนีหรือสู้แต่คือการเลือกที่จะรับผิดชอบต่อสิ่งที่อยู่ในมือ หญิงสาวมองเขาอีกครั้งพยักหน้าช้าๆเหมือนส่งสัญญาณว่าทุกอย่างจะยังไม่จบแต่ตอนนี้เขาพร้อมแล้วที่จะเผชิญหน้ากับวันพรุ่งนี้ แสงแรกของรุ่งสางเริ่มสาดเข้ามาในซอยฝนหยุดพรำๆเงามืดค่อยๆถูกแทนที่ด้วยความสว่างอ่อนๆเขายืนอยู่ท่ามกลางความเงียบและความสดชื่นของอากาศใหม่รู้สึกได้ว่าแม้โลกจะเต็มไปด้วยจุดร้อนและความลับแต่ความกล้าหาญของคนหนึ่งสามารถเป็นจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลง เขากระชับซองจดหมายแน่นอีกครั้งก้าวเดินออกไปสู่ถนนใหญ่พร้อมกับแสงแรกของวันใหม่ที่สาดส่องเหนือกรุงเทพ